สวัสดีครับ เคนนี่ไทยคุกแอนด์ทราเวลมาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูแกงส้มหมูสามชั้นนะครับ เมนูง่ายๆ ทำกินเองที่บ้านอร่อยด้วยนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำง่ายๆเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยพริกแกงส้มครับ คนให้เขาละลาย ใส่พริกแกงเผ็ด กะทิ กะปิลงไปนะครับ ตามด้วยหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะครับ พอเดือดแล้วเติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนั่นเองนะครับ ชิมรสนิดหน่อย เติมน้ำมะขามลงไปอีก สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบนะครับ ใครชอบเปรี้ยว ตามด้วยหัวโคโรบี้ครับ เราจะเติมในส่วนที่เป็นผักลงไปนะครับ มีแครอท มีกะหล่ำ หอมหัวใหญ่ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ ดัดแปลงนะครับ ตามสไตล์น้องเคนนี่ นึกอยากทานแกงส้มนะครับ สไตล์ต่างแดน ตามด้วยน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อย เริ่มหอมแล้วนะครับ ใส่ถั่วงอก ไม่ใช่ถั่วงอกสดนะครับ เป็นถั่วงอกดองน้ำเกลือนะครับ อืม เริ่มหอมแล้วนะครับ เมนูนี้ หน้าตาน่าทานอยู่นะครับเพื่อนๆ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ เมนูแกงส้ม หมูสามชั้นผักรวมของน้องเคนนี่ หน้าตาน่าทานนะครับ ลองทำทานนะครับเพื่อนๆ Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Hope to see you again. Please subscribe for more Kenny Thai Cook and Travel. Vielen Dank für das Anschauen. Das war es für heute. Viel Spaß bei Kochen und guten Appetit. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ